เอ่อ นวลชวี แท้งลูก อืม แล้วในช่วงนวลชวีแท้งลูก หมออาทิตย์ก็มีเรื่องพัวพันเกี่ยวกับนักศึกษาสาวคนอื่น ก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตหมออาทิตย์ อืม แล้วตัวหมออาทิตย์เนี่ยก็เริ่มแบบหันเหปันใจให้กับผู้หญิงคนอื่น อืม โดยที่นวลชวีเนี่ยยัง ยังเหมือนกับ เออ เป็น คู่ คู่ชีวิต คู่ที่ต้องทำงานด้วยกันกับหมออาทิตย์นะคะ ก็คือ ก็คือตอนนั้นเนี่ยหมออาทิตย์เนี่ยยังไม่ได้เลิกเด็ดขาดกับนวลชวี อืม แล้วหมออาทิตย์เนี่ยก็เหมือนจะไปแบบ เออ มีอะไรกุ๊กกิ๊กกับ ผู้หญิง คนนอกเนาะที่เป็นนักศึกษาที่เป็นมือที่สามเนี่ย อืม ก็จนนวลชวีทราบเรื่องแล้วก็เกิดการหึงหวง เกิดจนกลายเป็น คดีฆาตกรรมขึ้นมา อืม เพราะ เรื่องหึงหวงแบบ